ปัจจุบันโน้ตบุ๊กล้วนแต่เป็น SSD หมดแล้วนะครับ ข้อดีของมันก็คือเร็วแรง แต่ราคาต่อความจุเนี่ยมันยังแพงอยู่นะครับ โดยเฉพาะ SSD ที่เป็น internal ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในโน้ตบุ๊กใน พี ซี เนี่ยราคาสูง แต่มันก็แลกมากับเรื่องของความเร็วที่สูงนะครับทำให้หลายๆคนที่ซื้อโน้ตบุ๊กโดยเฉพาะ MacBook แล้วกันนะครับ MacBook หน่วยความจำเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก ถ้าเพิ่มทีก็โอ้โหหลายพันอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ และที่สำคัญ SSD ของ MacBook เนี่ยไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะสำรองหน่วยความจำต่างๆ ถ้าไม่อยากเสียเงินเพิ่มเป็นความจุ ห้าร้อยสิบสอง หนึ่งเทราไบต์ เราก็ต้องเลือกซื้อที่เป็น external ไม่ว่าจะเป็น SSD หรือเป็น hard disk นะครับ เพราะว่าข้อดีของมันก็คือเราสามารถพกพาได้ ต่อเครื่องนี้ไปใช้เครื่องนู้นได้ และที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของราคาที่เยอะมากๆนะครับ ทั้งตัว SSD พกพาแบบนี้นะครับ หรือกระทั่ง Harddisk พกพาที่ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ เวลา SSD เหลือแล้วเราทำบล็อกแล้วกันนะครับ อันนี้พูดถึงรวมๆแล้วกันนะครับสำหรับ SSD แล้วก็ Harddisk ที่มันเป็นแบบสำเร็จมาแล้วนะครับ ซึ่งหลากหลายแบรนด์หลากหลายรุ่นเยอะมาก วันนี้เลยขอแนะนำเทคนิคการเลือกซื้อนะครับ โดยเฉพาะสายผู้ใช้โน้ตบุ๊กที่ หน่วยความจำจำกัดเหลือเกิน ไม่สามารถอัปเกรดได้บางเครื่องก็แกะไม่ได้นะครับซื้อแบบไหนดีถึงจะตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องดูก่อนว่าเราใช้งานรูปแบบไหนนะครับ ความต้องการในชีวิตของเราเป็นอย่างไรนะครับ บางคนซื้อ external ไว้สำหรับแค่สำรองข้อมูล ไว้เก็บข้อมูลอย่างเดียวไม่ได้ใช้งานไม่ได้ render ตัดต่อ แต่บางคน MacBook Notebook หน่วยความจำจำกัด แต่ว่าเราต้องการ render ไฟล์ต่างๆนะครับผ่านตัว external ด้วยนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปมองที่ตัว SSD แล้วนะครับ อย่างแรกลองสำรวจตัวเองก่อนนะครับ ถ้าเน้นสำรองข้อมูล เน้นการเก็บข้อมูลไว้ใช้งานในอนาคต ฮาร์ดดิสก์จะตอบโจทย์กว่า เพราะว่าเรื่องของราคาต่อความจุเนี่ยมันคุ้มค่ามากกว่านะครับ แต่ถ้าเราต้องการใช้งาน render ตัดต่อด้วยนะครับ ซึ่ง SSD พกพาลักษณะนี้นะครับ ปัจจุบันความจุเนี่ยเริ่มต้น ห้าร้อยสิบสอง หนึ่งเทราไบต์แต่แนะนำนะครับ ถ้าใครซื้อก็คือหนึ่งเทราไบต์เพิ่มขึ้นไปเลยดีกว่านะครับ มันมีจุดเด่นก็คือเราสามารถต่อเป็น ยู เอส บี Drive และ render ตัดต่อผ่าน SSD ได้เลย อืมไม่ต้องมานั่งซื้อหน่วยความจำ MacBook ห้าร้อยสิบสอง หนึ่งเทราไบต์เราสามารถใช้งานนี้ได้เลยโดยที่ใช้งานได้เหมือนภายในหน่วยความจำของตัวเครื่องเรานะครับ แต่แน่นอนครับมันอาจจะมีการ lag หรือกระตุกนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมสามารถใช้งานได้ อย่างที่ออฟฟิศนี้นะครับ จะมีตัว Mac Mini เอ็ม สี่ อยู่นะครับ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ไม่พอต่อ SSD External สามารถ render ตัดต่อได้เลย และที่สำคัญเสร็จงานปุ๊บเราสามารถพกพากลับไปตัดต่อที่บ้านได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าต้องการความเร็วสูงทำงานหนักๆ SSD พกพาคือคำตอบครับ แต่ SSD พกพาเองก็มีข้อจำกัดก็คือเรื่องของราคาต่อความจุที่สูงนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเร็ว ยิ่งจุเยอะราคายิ่งแพงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองเลือกดูกันนะครับ แต่แนะนำว่าตอนนี้หนึ่งเทราไบต์เนี่ยราคาเริ่มต้นอย่างตัวนี้นะครับ ความเร็วการอ่านอยู่ที่ แปดร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีเนี่ยอยู่ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เพียงพอนะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันความเร็วการเขียนเนี่ยมันช้าหน่อยนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของงบประมาณ เมื่อกี้พูดถึงการใช้งานแล้วนะครับ งบประมาณสำหรับ SSD จะขึ้นอยู่กับความเร็วด้วย ยิ่งเร็ว ยิ่งแรง ยิ่งแพง แต่ถ้าถามว่าใช้แบบไหนถึงจะพอดีนะครับ ผมแนะนำความเร็วการอ่านเขียนระดับ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน เมกะไบต์เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วสามารถโอนไฟล์ได้ไว ลงเกมใน SSD ยังได้ render ตัดต่อก็ยังได้นะครับ แต่ราคาเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่เฉลี่ยจริงๆจะอยู่ประมาณ สามพัน ต่อความจุหนึ่งเทราไบต์นะครับ อันนี้เพียงพอสำหรับการใช้งาน แต่ถ้างบประมาณไม่สูงมาก และต้องการแค่การเก็บข้อมูลเป็นหลักก็แน่นอนครับ Hard Disk External คือคำตอบ เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งเทราไบต์ราคาอยู่ประมาณพันกลางๆเท่านั้นเอง พันสี่ พันห้าร้อย เราสามารถหา Hard Disk External ที่ความจุหนึ่งเทราไบต์ได้สบายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของงบประมาณนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการพกพานะครับ การพกพา <laughs> ผมไม่ต้องบอกมั้งว่าถ้าเราเน้นการพกพาโดยเฉพาะสุภาพสตรีละกัน บางทีบางคนไม่อยากพกเป็นแฟลชไดรฟ์เพราะเล็กไปหาย แล้วก็แถมความเร็วไม่ได้สูงจนแบบเราสามารถ render ตัดต่อไฟล์ได้มันแค่พอใช้นะครับ ถ้าเน้นการพกพาแน่นอนครับ SSD External คือคำตอบ แต่ ในทางกลับกัน Harddisk พกพาก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเน้นเรื่องของการพกพาการใช้งานจริง มันก็ต้องประกอบกับ สอง ข้อแรกด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความต้องการการใช้งานงบประมาณนะครับ ส่วนขนาดเนี่ยก็แล้วแต่ชอบถ้าอยากเล็กจิ๋วจะจัดเลยก็ SSD พกพา แล้วก็ถ้าพอมีพื้นที่ในการพกพาสักหน่อยนะครับ อยากได้ความจุสูงราคาไม่แพงมากก็ Hard Disk External นะครับ และนั่นคือเป็นเรื่องของการเลือกซื้อตามความใช้งานงบประมาณการพกพานะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าเราไม่ได้ซีเรียสเลย เราอยากได้แค่หน่วยความจำสำหรับการเก็บข้อมูล ทั้งคู่มีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันนะครับ อย่างตัว Hard Disk External เนี่ยข้อดีของมันอย่างที่บอกก็คือเรื่องของราคาต่อความจุที่ถูกกว่า SSD อย่างเห็นได้ชัด แต่ก็มีข้อจำกัดก็คือเรื่องของขนาด ความเร็วการอ่านเขียนนะครับ ความเร็วการอ่านเขียนจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีแบบบวกๆนะครับ สูงสุดก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย ถ้าเป็นตัว Hard Disk External ที่เป็นตัวไซส์ สามจุดห้า นิ้ว หรือเป็นความเร็วรอบ เจ็ดพันสองร้อย รอบนะครับ ก็จะได้สูงขึ้นมาหน่อย แต่ข้อจำกัดก็คือค่อนข้างกินไฟนะครับ ต้องต่อปลั๊กเสริมนะครับ แต่ข้อดีอีกจุดหนึ่งก็คือสำหรับ Hard Disk พกพาคือมีโอกาสกู้ข้อมูลได้สูง ด้วยวิธีการเก็บข้อมูลของเขานะครับ จะเป็นจานหมุนในการเก็บข้อมูลในการเขียนข้อมูล อนาคตถ้าเราเผลอทำข้อมูลหาย หรือบางทีลบข้อมูลไปหรือฮาร์ดดิสก์พัง เราสามารถหาบริษัทหรือกู้ข้อมูลได้เองได้ง่ายนะ มีโอกาสกู้ข้อมูลสูงนะ เพราะฉะนั้นเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการสำรองข้อมูลโดยเฉพาะรูปภาพถ่าย บางทีรูปถ่ายครอบครัว รูปผลงานต่างๆที่อาจจะไม่ได้ใช้บ่อย แค่ต้องการ backup เก็บไว้ใช้งานในอนาคตเผื่อเผื่อว่าจะได้ใช้ตัว Hard Disk External มีทั้งตัวที่เป็นไซส์นี้นะก็คือ สองจุดห้า นิ้วนะครับ หาซื้อได้เยอะมาก หรือ สามจุดห้า นิ้วเอง ข้อดีของมันก็คือมีขนาดใหญ่ขึ้น ความเร็วการอ่านเขียนสูงขึ้น แต่การพกพาอาจจะถูกจำกัด พกพาได้แหละครับ แต่แค่มันมีขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ ราคาถูก เก็บข้อมูลได้เยอะ สามารถกู้ข้อมูลได้ แต่ก็มีข้อจำกัดก็คือขนาด และก็ ความเร็วการอ่านเขียนที่ยังสู้ตัว SSD ไม่ได้นะครับ อันนี้ตัว Hard Disk External นะ และถ้าเป็น SSD External นะครับ ข้อดีของมันก็คือเรื่องของขนาดเนี่ยเห็นไหมขนาดเล็กมากๆเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความเร็วการอ่านเขียนที่สูงมาก ข้อดีของมันนอกจากเรื่องของการที่เราสามารถโอนถ่ายไฟล์เข้าไปรวดเร็ว บางทีเราอยากกลับบ้านถ้าต่อฮาร์ดดิสก์อาจจะใช้เวลาโอนถ่ายเป็นชั่วโมงเลย ขณะที่ต่อ SSD External แบบนี้นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีสองนาที บางทีก็เสร็จแล้วนะครับ มันก็สะดวกมากและเรายังสามารถ render ตัดต่องานทำไฟล์รูปไฟล์วิดีโอต่างๆ ผ่านตัว External ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องโยนไฟล์เข้าเครื่อง ต้องโยนไฟล์จากเครื่องเข้า SSD ไปทำงานต่อที่บ้าน สามารถทำผ่านตัว SSD ได้เลยนะครับ แต่ข้อจำกัดของมันหลักๆก็คือ หนึ่ง ราคาต่อความจุที่สูงนะครับ ถ้าเอาเร็วๆ แรงๆ ประสิทธิภาพดีๆหน่อยก็หนึ่งเทราไบต์มีประมาณ สองพัน กว่าบาทถึง สามพัน ต้นๆเลยทีเดียวนะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ โอกาสที่จะกู้ข้อมูลถ้าเป็นรูปแบบตัวของ SSD เนี่ยน้อยมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน่วยความจำในรูปแบบชิป ถ้าสมมุติเราเก็บข้อมูลไปแล้ว แล้วตัวชิปมันพัง โอกาสที่ข้อมูลจะหายเนี่ยมันมีสูงมากและโอกาสกู้ข้อมูลได้ยากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น SSD พกพาจึงเหมาะกับการเก็บข้อมูลแบบชั่วคราวที่เราต้องการใช้งานเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ และตัดต่อ render ทำงานอะไรต่างๆได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อต่างๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับว่าอยากได้แบบไหน เร็วแรง ราคาแพงโอกาสกู้ข้อมูลยาก ช้าหน่อยราคาถูกแต่เก็บข้อมูลในระยะยาว และสามารถกู้ข้อมูลได้นะครับ ก็ลองชั่งใจกันดู แต่ถ้าเป็นผมนะครับ สูตรง่ายๆเลย มี SSD External สักหนึ่งตัวไว้สำหรับโอนไฟล์งานบ่อยๆ render ตัดต่อด่วนๆ มีสักหนึ่งตัว แล้วก็มี Hard Disk External อาจจะเป็น สองจุดห้า นิ้วแบบนี้ สามจุดห้า นิ้วไว้สำรองข้อมูลที่บ้าน เก็บไว้ความจุระดับสองเทราไบต์ถึงสี่เทราไบต์ก็จะเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่สำหรับผมถือว่าเป็น combo ที่สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับใครที่ซีเรียสกับการเก็บข้อมูล ต้องการเก็บไฟล์งานเยอะๆ ยาวๆนะครับ แล้วก็ต้องการความเร็วในการตัดต่อด้วย ก็ลองไปเลือกซื้อกันดูนะครับว่าเพื่อนๆจะเลือกซื้อแบบไหน แล้วเพื่อนล่ะครับ คิดว่าเวลาเราซื้อ external ไม่ว่าจะเป็นตัว SSD ตัว hard disk เพื่อนๆดูจากอะไรเป็นหลัก คอมเมนต์กันไว้หน่อยครับ สุดท้ายนี้ตะยูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ